น้องน้องน่ารัก สวยแลน้องฮา น้องสาน้องนั้น ชอบต่อทิ้งว่า น้องจะละพี่ก็รัก พอใจพี่มันชมปักแล้วก็ว่ารักว่าแล้วว่าหัวใจของพี่ยกให้น้องน้อง ในใจแล้วพี่มาละเพียงควงแค่น้องพี่อยากจะร้องของน้องจำพู มาโนรู้ไหมน้อง ทำไรไม่ถูก และความสุขมันมีที่เด่นนาน้องพี่อยากจะร้องของรอดูไม้ มีผมทุกกีตา ที่ได้เห็นหน้ามุก และความสุขมันมีแลบบอกแฮปปี้นั่งยิ้มตาปีละพันนีมันร้อนคิดถึงน้องจอย คนที่อร่อย ว่ารักแลน้อง น้องน้องน่ารัก สวยแลน้อง น้องสาน้องนั้น ชอบน้องทิ้งว่า น้องจะได้พี่ก็รัก พอใจพี่มาชมปากแล้วก็ว่ารักว่าแล้วว่าแล้วหัวใจของพี่ยกให้น้องน้อง ว่ารักแลน้อง น้องน้องน่ารัก สวยแลน้อง น้องสาน้องนั้น ชอบน้องจริงว่า น้องจะได้พี่ก็รัก พอใจพี่มาชมปักแล้วก็ว่ารักว่าแล้วว่าหัวใจของพี่ยกให้น้องน้อง ชัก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  ช่วงนี้สามชาติสไตล์เพลงเพื่อชีวิตครับผม โจ๊ะๆกันหน่อยแล้วกันนะครับขอบคุณพี่ด้วยแล้วกันนะครับ
เอา สามชาสามชากันไปนะครับวัยรุ่นเลย แอบเมียงมองไอ้น้องนางสาวที่นี่เป็นสาวเข้าเรียนมหาลัยบ้านอยู่เตียดกันสัมพันธ์ทางใจเธอเป็นดอกไม้ฉันนั้นนายกระจอกเอ้าทิ้งทิ้งโตทิ้งทิ้งปลากระทิงหัวเสียบหัวเสียบ พี่เอ๋ยลอยตายน้ำมาไม่ได้นุ่งผ้าสะดือแหลมเปียก เศร้า ยเจ้าจงเล่าเรียนให้อ่านให้เขียนละหัวเฉียบหัวเฉียบ เมื่อกี้เขาว่าอะไรแหลมเปียก
สะดือสะดือ
เหมือนข้างล่างไม่ใช่
ไม่ใช่สะดอสะดือ
ก็ยังเราเรียนแล้วเมื่อนี้น้องหน้าขาวแต่ไม่เอาเอาสอบเข้าละก็บ่ได้จะเข้าเรียนรามแล้วก็บ่มีปัจจัยนี่แหละความโชคร้ายของนายกระจอกอ่ะเฮ้อทิ้งทิ้งโจทิ้งทิ้งปลากระทิงหัวเสียบหัวเสียบ พี่เอ๋ยลอยตายน้ำมาไม่ได้นุ่งผ้าสะดือแหลมเปียก เศร้าเอ๋ยเจ้าจงเล่าเรียนให้อ่านให้เขียนแล้วหัวเฉียบหัวเฉียบ อัลลอฮ์อัลลอฮ์ เพื่อชีวิตสักช่วงแล้วกันนะครับ แอบเมียงน้องไอ้น้องหน้าขาวที่นี่เป็นสาวเข้าเรียนมาอะไรบ้านอยู่ติดกันสัมพันธ์ทางใจเธอเป็นดอกไม้ฉันมันนายกระจอกเอ้าทิ้งทิ้งเจ้าทิ้งทิ้งปลากระทิงหัวเสียบหัวเสียบ พี่เอ๋ยลอยตายหน้ามาไม่ได้นุ่งผ้าสะดือแหลมเปียก เศร้าเอ๋ยเจ้าจงเล่าเรียนให้อ่านให้เขียนละหัวเฉียบหัวเฉียบเอ้า ก็ยังเอาเรียนแล้วมันอีน้องหน้าขาวแต่ไม่เอาเอาสอบเข้าละก็บ่ได้จะเข้าเรียนรามแล้วก็บ่มีปัจจัยนี่แหละความโชคร้ายของนายกระจอกอ่ะเฮ้อทิ้งทิ้งเจ้าทิ้งทิ้งปลากระทิงหัวเสียบหัวเสียบ พี่เอ๋ยลอยตายน้ำมาไม่ได้นุ่งผ้าสะดือแหลมเปียก เศร้าเอ๋ยเจ้าจงเล่าเรียนให้อ่านให้เขียนแล้วหัวเฉียบหัวเฉียบเอ้าทิ้งทิ้งเจ้าทิ้ง ทิ้งปลากระทิงหัวเสียบหัวเสียบ พี่เอ๋ยลอยตายน้ำมาไม่ได้นุ่งผ้าสะดือแหลมเปียบ เศร้าเอ๋ยเจ้าว่าจงมาเล่าเรียนให้อ่านให้เขียนละหัวเทียบหัวเทียบ ขออนุญาตจัดเป็นเพื่อชีวิตแล้วกันนะครับในรอบนี้ครับผม คนเดินเวียน ไปครับผม โอดเอาโสดเราชมเดือนละเงาจังว่าเพื่อนไม่มีใครรู้ใจเรา ยามค่ำคืนอากาศมันหนาว
อากาศก็หนาว
อาคงคงชงเราอยู่ข้างกองไฟ เรียนรินรำร้องระงมกันน้ำค้างพรางพรุมผสมเปลวไฟ หยิบกีตาร์มาจับคอร์ดดีดสา
หยิบกีตาร์มาจับคอดีสา
ย ปากว่าร้องเพลงไปแต่ใจฉันเหงาจังเลย
ย
คืนก็หนาวเหงาก็หวานแต่ขาดเธอนั้นมาร่วมเคียงชิดเชยพระจันทร์ก็สวยรงระรวยรำเพย
พระจันทร์ก็สวยลงระรวยรำเพลิน
ดอกเฟื่องฟ้าเอ่ยเจ้าหล่นเปลวเปลวมา มองไฟกำลังกินฟืนละเหงาใจสะอึกสุดจะกลั้นน้ำตา นั่งกินเหล้าละเมาอยู่กับหมา
นั่งกินเหล้าเมาอยู่กับหมา
มีใครบ้างนะมาเป็นเพื่อนปลอบใจ บรรยากาศผลงานเพลงเพื่อชีวิตแล้วกันนะครับ ไปดูเลย ไปดูเลย คืนก็หนาวเหล้าก็หวานแต่ขาดเธอนั้นมาร่วมเคียงชิดเธอพระจันทร์ก็สวยรงระรวยรำเพย
พระจันทร์ก็สวยลงระรวยรำเพลิ
ดอกเฟืองฟ้าเอ่ยเจ้าหล่นปลิวปลิวมา
น ช้าช้าช้า
มองไฟกำลังกินฟืนละเหงาใจสะอึดสุดจะกลั้นน้ำตา นั่งกินเหล้าเมาอยู่กับหมา
นั่งกินเหล้าเมาอยู่กับหม
มีใครบ้างนะมาเป็นเพื่อนปลอบใจ คืนก็หนาว เงาก็หวานแต่ขาดเธอนั้นมาร่วมเคียงชิดเชยพระจันทร์ก็สวยรมระรวยรำเพอ
พระจันทร์ก็สวยลมระรวยอำเภอ
ดอกเฟืองฟ้าเอ๋ยจะหล่นปลิวปลิวมา มองไปกำลังกีดฝืนละเงาใจสะอื้นสุดจะกลั้นน้ำตา นั่งกินเหล้าละเมาอยู่กับหมา
นั่งกินเหล้าเมาอยู่กับหมา
มีใครบ้างนะมาเป็นเพื่อนปลอบใจมีใคร
ใครบ้างนะมาเป็นเพื่อนปลอบใจมีใครบ้างนะ
มาเป็นเพื่อนปลอบใจ
เอางานเพลงตามคำแนะนำแล้วกันนะครับน้ำหมูกรุงเทพสักหนึ่งซิงเกิลครับ ฤดูกาลเปลี่ยนร้อนหมดฝนหนาวสัตว์โลกคนเรากายใจเปลี่ยนไปตามกาลเส้นทางชีวิตสิ้นเนื้อวกวนหูป่า อาจแปลเปลี่ยนผันหลังเรื่องราวเจ้าสาวผีเสื้อ ร้อนใจหาคู่ฤดูเหมาสื่อสร้างงานดำรงเผ่าพงพันธุ์เรือจุดหมายปลายทางหลักฝันข้าน้อยลอยเรืออาจหาทางเชื่ออีสวยห้วยลำตะโก บินข้ามถนนสายมิตรภาพหนาวเหน็บเจ็บอาคราน้ำตาโน อ้าวคอยหน่อยปีกรักหากยังประคองถ้าลากันลองล่องทางสายเก่า เจ็บปวดร้าวความรักในโลกเรื่องเรากลับตอบสนองให้เพียงเส้นทางสาวอยากให้เธอบินสูงกว่าเส้นทางสายเก่าบนเส้นทางดาวเจ้าสาวของชาวพี่เสือ อาจารย์เทพณัฐวุฒิโซโล่ บินข้ามถนนสายมิตรภาพหนาวเหน็บเจ็บอาคราน้ำมานอง คอยหน่อยปีกรักหากยังประคองถ้าลากันลองล่องทางสายเก่า เจ็บปวดร้าวความรักให้โลกเรื่องรอกลับตอบสนองให้เห็นเพียงเส้นทางสาวอยากให้เธอบินสูงกว่าเส้นทางสายเก่าบนเส้นทางดาวเจ้าสาวของเจ้าพี่เสือ ฤดูกาลเปลี่ยนร้อนหมดฝนหนาวพี่เสื้อดวงดาวหาสายเส้นทางลำธารด้วยปีแค่รักหากแล้วเลยฤดูกาลเจ็บเหงา ฝันเรียกมันเจ้าสาวผีเสื้อเจ็บน้องโซ่ฝันเรียกมันเจ้าสาวผีเสื้อ ตะละลา ขอบคุณครับขอบคุณครับ นะครับผมสำหรับในรอบถัดไปนะครับเดี๋ยวจะเป็นการแก้บนนะครับอย่างที่ผมได้เรียนบอกไว้นะครับก็ได้เวลากันแล้วนะครับผม ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเก้ารอบเก้าผลงานเพลงนะครับน่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะครับส่งท้ายกันในค่ำคืนนี้กันด้วยนะครับเนื่องด้วยนะครับทางด้านของคณะกรรมการทางวัดนะครับได้บนบานศาลกล่าวกันไว้สภาพอากาศนะครับช่วงนี้แปรปรวนกันด้วยเข้าย่างเข้าสู่หน้าฝนกันแล้วนะครับในช่วงเย็นนะครับเป็นต้นไปก็จะมีฝนฟ้าตกลงมาวันนี้ก็ได้มีการบนบานศาลกล่าวกันนะครับว่าจะจัดเป็นรอบแก้บนนะครับถ้าฝนไม่ตกลงมาจะมีรอบแก้บนในช่วงนี้กันด้วยเก้ารอบเก้าผลงานเพลงนะครับก็จะเป็นรอบสุดท้ายกันด้วย นะครับผมแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นวันพระใหญ่กันด้วยนะครับบอกข้ามวันไปแล้วนะครับก็จะเข้าสู่ในวันของพระใหญ่ในวันพรุ่งนี้นะครับก็ต้อง